ตอนที่ 144 มีเพียงอาจารย์อาน้อยเท่านั้นที่เอาชนะอาจารย์อาน้อยได้ 1 หลี่ฉางโซ่รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเมื่อได้ยินว่าปรมาจารย์ของเขาจะไม่อยู่ในสำนักนาน เดิมทีเขาวางแผนที่จะให้ปรมาจารย์ของเขามีส่วนร่วมในการสร้างค่ายกลและรับวัสดุล้ำค่า มากขึ้นเพื่อเพิ่มเติมให้ยอดเขาหยกน้อย กล่าวว่า แค่ความจริงแล้วสิ่งเหล่านั้นไม่ได้สำคัญ หากนางกลับมาดูและอยู่แค่ 2-3 วันก็คงไม่เลวร้าย เพราะยอดเขาหยกน้อยยังสามารถ รักษาเสถียรภาพและความมั่นคงสงบสุขได้ หลี่ฉางโซ่มีแผนในใจหลังจากที่เจียงหลินเอ๋อมอบความไว้วางใจให้เขาเสร็จสิ้นเขาก็ กล่าวว่าท่านปรมาจารย์มีสองเรื่องที่ปกปิดท่านอาจารย์แต่ต้องบอกเรื่องนี้กับท่าน เจ้าจำเป็นต้องปิดบังอะไรจากอาจารย์ของเจ้าแต่เจ้าต้องรายงานให้ข้ารู้หรือ เจียงหลินเอ๋ อากล่าวขณะมองหลี่ฉางโซ่ขึ้นลงและไม่เห็นสิ่งผิดปกติใดๆโดยธรรมชาติแล้วนางต่อสู้นอกบ้าน มาตลอดทั้งปีจนมีสัญชาตญาณที่เฉียบแหลม ในขณะนั้นสัญชาตญาณของนางบอกว่าในหมู่ศิษย์ของนางและศิษย์หลานสองคนซึ่งได้ พบกันเป็นครั้งแรกศิษย์หลานชายของนางซึ่งอยู่ในขอบเขตคืนกลับเต๋าวิถีที่อยู่ตรงหน้านางจริงๆแล้วเขาไว้วางใจได้และน่าเชื่อถือยิ่งกว่าศิษย์คนรองของนางมากมายนัก หลี่ฉางโซ่จงใจท่าทางอับจนหนทางและตอบว่าท่านอาจารย์มีอารมณ์อ่อนไหวง่าย ดังนั้นศิษย์จึงต้องปกปิดท่านแต่ปรมาจารย์จิตใจของท่านย่อมต้องแน่วแน่มากท่านจะไม่ทำสิ่งในสิ่งที่ จะทำให้เสียใจแม้ถูกกระตุ้น นิ้วของเจียงหลินเอ๋อสั่นเล็กน้อยขณะกล่าวออกไปทันทีว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่ามีบาง อย่างเกิดขึ้นกับอาจารย์อาของเจ้าหรือ แน่นอนว่านางเป็นคนฉลาด จากนั้นข้าย่อมจะประหยัดแรงได้มากหากพูดต่อไป หลี่ฉางโซ่ถอนหายใจและกล่าวว่าในตอนนั้นท่านอาจารย์ป้าไปที่ดินแดนเทวอุดรเพื่อเก็บสมุนไพรและได้รับบาดเจ็บจากสัตว์พิษผู้บริหารของสำนักไม่อาจช่วยนางได้ท้ายทันเวลาท่านอาจารย์ป้าได้กลับชาติมาเกิดมากว่า800 ปีที่แล้วขอรับ เจียงหลินเอ๋อหลับตาขณะที่ลมหายใจของนางสั่นไหวอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหายใจออกมาหลังจากนั้นไม่นาน เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับยอดเขาเซียนหลิงด้วยใช่หรือไม่ อาจารย์ป้าว่านเจียงวี่กำลังมองหาสมุนไพรล้ำค่าเพื่อซ่อมแซมหลักฐานเต๋าของท่าน อาจารย์ที่ถูกนักพรตเต๋าไข่ซือแห่งยอดเขาเซียนหลิงทำลายและนั่นย่อมเกี่ยวข้องยอดเขาเซียนหลิงแน่นอนขอรับ เจียงหลินเอ๋อกำหมัดซ้ายของนางแน่นและดาบวิญญาณพยัคฆ์ขาวที่ดุร้ายของนางก็ส่งเสียงคำรามต่ำรู้หรือไม่ว่านักพรตเต๋าไข่ซื่อตายได้อย่างไรเขาถูกศัตรูภายนอกฆ่าตายนับว่าเขาโชคดีจริงๆหลี่ฉางโซ่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและมองไปที่เจียงหลินเอ๋อหลังจากที่เจียงหลินเอ๋อสงบลงแล้วเขาก็กล่าวว่านี่เป็นอย่างที่สองที่ศิษย์ต้องรายงานให้ท่านรู้มีวันหนึ่งศิษย์ฝันและบังเอิญฝันถึงสถานที่ ดูเหมือนว่าจะเป็นเมืองเล็กๆที่ติดกับชายแดนของดินแดนเทวอุดรนักพรตเต๋าไข่ซือพบว่ามีคนปลอมตัวเป็นเขาจึงไล่ตามพวกเขาไปขอรับ นักพรตเต๋าไข่ซือโหดเหี้ยมเขาคิดจะฆ่าคนที่ปลอมตัวเป็นเขาแต่เขาถูกคนใช้ยาพิษสลบจนหมดสติ ชายผู้นี้นำนักพรตเต๋าไข่ซือไปที่หุบเขาลึกทำลายหลักฐานเต๋าของเขาด้วยยาพิษจากนั้นเขาก็ใช้ค่ายกลเวทสายฟ้าจำนวนมากเพื่อจำลองทันสวรรค์และระเบิดร่างกายของเขาทำให้ ร่างกายของเขาตายและวิญญาณสลายไป จากนั้นชายคนนั้นก็เข้าไปในที่ดินแดนเทวอุดรในฐานะนักพรตเต๋าไข่ซื่อและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแล้วศิษย์ก็ตื่นขึ้นมาขอรับ ไม่เป็นไรเจียงหลินเอ๋อกัดฟันและสาปแช่งหากข้าไม่ทำเช่นนั้นก็คงยากที่จะบรรเทาความเกลียดชังลงได้ หลังจากนั้นเจียงหลินเอ๋อก็หลับตาและตั้งสมาธิก่อนที่ลมปราณรอบๆตัวนางจะค่อยๆกลับคืนสู่ความสงบทีละน้อย เมื่อเจียงหลินเอ๋อลืมตาขึ้นใบหน้าของนางก็ดูมืดมนขณะที่นางนั่งอยู่บนเก้าอี้กลมและรู้สึกงุนงงอย่างเงียบๆหลี่ฉางโซ่ไม่พูดอะไรมากนักและเพียงรออย่างเงียบๆเท่านั้น เจียงหลินเอ๋อปรับอารมณ์ของนางอย่างรวดเร็วและกระซิบว่าจากนี้ต่อไปข้าจะค้นหาทั่วดินแดนทั้งห้าและมหาตรีสหัสโลกธาตุข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อค้นหาการกลับชาติมา เกิดของอาจารย์ป้าของเจ้า ท่านปรมาจารย์บางทีอาจเป็นความคิดที่ดีที่จะนำของกำนันไปที่ยมโลกในฐานะศิษย์ของสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินเพื่อสอบถามข้อมูลขอองค์นางจากเจ้าหน้าที่ผีที่นั่นหลี่ฉางโซ่ส่ายศีรษะและถอนหายใจหากไม่ใช่เพราะขอบเขตพลังของข้าต่ำเกินไปและไม่สามารถเข้าสู่แดนยมโลกผ่านวิหารเทพเมืองแห่งโลกมนุษย์ได้ข้าจะลองไปถามดูอย่างแน่นอน ใช่แล้วเหตุใดข้าไม่คิดอย่างนั้นนะเอ๋ เจียงหลินเอ๋อมองไปที่หลี่ฉางโซ่อย่างสงสัยหลี่ฉางโซ่แอบถอนหายใจในใจของเขามันยากที่จะหลอกปรมาจารย์ผู้นี้ได้จริงๆแต่มันก็ไม่มีอะไรมากในขณะนั้นเขาก็พร้อมที่จะลงมือเพื่อเอาชนะปรมาจารย์ผู้นี้ได้ทุกเมื่อหลี่ฉางโซ่มองเจียงหลินเอ๋ออย่างสงบโดยไม่ได้รู้สึกผิดเลย เจียงหลินเอ๋อพึมพำดูเหมือนว่าเจ้ารองจะรับศิษย์ที่ยอดเยี่ยมอย่างเหลือเชื่อจริงๆศิษย์น้องหลิงเอ๋อของศิษย์โดดเด่นจริงๆหลี่ฉางโซกล่าวศิษย์รู้สึกประทับใจมากที่ได้เห็นความกล้าหาญของท่านในวันนี้ปรมาจารย์อย่างไรก็ตามปรมาจารย์โปรดอย่าบอกคนอื่นใน เรื่องที่ศิษย์เห็นในความฝันของศิษย์ขอรับ เจียงหลินเอ๋อกล่าวอย่างสงบเห็นข้าเป็นคนไม่รู้ความหรือคนในฝันของเจ้าทำได้ อย่างไรนี่คือสิ่งที่ข้าไม่รู้ ดีที่เจ้าไม่รู้เจียงหลินเอ๋อพยักหน้าช้าๆข้ารู้ว่าเจ้าดูแลเจ้ารองเป็นอย่างดีลำบากเจ้าแล้วจริงๆหลี่ฉางโซ่โค้งคำนับและกล่าวว่าศิษย์เพิ่งทำผิดพลาดไปโปรดยกโทษให้ศิษย์ด้วยท่านปรมาจารย์ เหตุใดกันข้าเคยเห็นคนพิเศษและคนแปลกหน้ามากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่ข้าอยู่นอกสำนักไม่ใช่เรื่องแปลกสุดท้ายแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้ารองก็ยังคงเป็นความผิดของข้าข้าไม่ได้ อยู่ในสำนักและไม่อาจปกป้องพวกเขาได้ข้าปล่อยให้พวกเขาทั้งคู่ต้องทนทุกข์กับความคับข้องใจครั้งใหญ่ เจียงหลินเอ๋อมองลงไปที่มือและยกมือของนางขึ้นทันที หลี่ฉางโซ่ก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวขณะถือมีดแกะสลักเอาไว้ในฝ่ามือซ้ายของเขา ในเวลาเดียวกันนั้นฐานรากค่ายกลหลายสิบแห่งในยอดเขาหยกน้อยก็ส่องแสงสว่างไสว ทันใดนั้นตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์บนแขนเสื้อของหลี่ฉางโซ่ก็ได้ถอดจุกขวดกระเบื้องออกมา และพร้อมที่จะกระตุ้นพลังโอสถได้ทุกเมื่อ อย่างไรก็ตามเจียงหลินเอ๋ยยกมือขึ้นและตบตัวเองหลี่ฉางโซ่ถึงกับพูดไม่ออก ท่านปรมาจารย์มันง่ายมากที่จะเกิดบางสิ่งขึ้นกับท่านหากท่านเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันเช่นนั้น หลังจากนั้นใบหน้าของเจียงหลินเอ๋อก็บวมขึ้นและมีเลือดไหลออกมาจากมุมปากของนางน้ำตาของนางไหลรินแต่นางก็กลั้นสะอื้นอย่างรวดเร็วและอดทนกับมัน และทันใดนั้นนางก็ลุกยืนขึ้นและกล่าวว่าข้าจะไปยมโลกเดี๋ยวนี้ ปรมาจารย์ไม่ต้องรีบเร่งเวลานี้ขอรับหลี่ฉางโซ่รีบกล่าวท่านเพิ่งกลับมาที่สำนักจึงควรใช้เวลากับท่านอาจารย์ของศิษย์มากกว่านี้ศิษย์ปกปิดเรื่องนี้จากท่านมาตลอดศิษย์ยังใช้กลอุบายบางอย่างเพื่อหลอกลวงท่านศิษย์บอกว่าอาจารย์ป้าไม่อยากพบท่านอาจารย์และท่านอาจารย์ก็เสียใจเพราะเรื่องนั้น ถูกต้องไม่จำเป็นต้องเร่งรีบข้าไม่ทันคิดไปเล็กน้อย เจียงหลินเอ๋อนั่งเอนหลังบนเก้าอี้และยกมือขึ้นเพื่อทำให้ใบหน้าบวมเห่อของนางเรียบลง จากนั้นนางก็คิดถึงบางสิ่งบางอย่างอีกครั้งเมื่อมองไปที่หลี่ฉางโซ่และยิ้มน่าเกลียดออกมาเล็กน้อย เจ้าคือร่างจุติใหม่ของท่านปรมาจารย์ใช่หรือไม่หลี่ฉางโซ่กล่าวอย่างเคร่งขรึมว่าเมื่อตอนที่ศิษย์ยังเด็กท่านอาจารย์ได้รับศิษย์เข้าสู่ สำนักและติดตามท่านอาจารย์ฝึกฝนท่านปรมาจารย์สามารถถามท่านอาจารย์ในเรื่องนี้ได้ขอรับ เจียงหลินเอ๋อถามอีกครั้งวันนี้เหตุใดผู้อาวุโสว่านหลินหยุนถึงปกป้องข้าข้าไม่มี ปฏิสัมพันธ์กับผู้อาวุโสคนนั้น ศิษย์ได้รับคัมภีร์พิษ2-3 เล่มจากท่านผู้อาวุโสว่านหลินหยุนและมักจะไปพูดคุยกับผู้อาวุโสว่านและผู้อาวุโสว่านก็ปฏิบัติต่อศิษย์เป็นอย่างดีเช่นกัน ไร้ที่ติเจียงหลินเอ๋อคิดอยู่ครู่หนึ่งและเข้าใจอะไรบางอย่างแล้วยิ้มขื่นพลางกล่าวว่ามีเจ้า อยู่เคียงข้างเจ้ารองข้าก็ไม่ต้องห่วงอีกต่อไปเจ้าชื่อฉางโซ่ใช่หรือไม่ ศิษย์อยู่นี่ขอรับ เจ้าอยากได้อะไรหรือไม่หลี่ฉางโซ่ส่ายศีรษะแต่กลับหยิบถุงสมบัติในอ้อมแขนของเขาออกมาแล้วส่งมอบให้ด้วยพลังเซียน ตอนที่144มีเพียงอาจารย์อาน้อยเท่านั้นที่เอาชนะอาจารย์อาน้อยได้ 2. มีโอสถจำนวนมากที่สามารถรักษาเสริมสร้างร่างกายฟื้นฟูพลังเซียนและรวมถึงโอสถ วิญญาณ2 เม็ดที่ช่วยรักษาอาการบาดเจ็บร้ายแรงได้ นี่เป็นความกตัญญูเล็กน้อยจากศิษย์พวกมันล้วนเป็นโอสถที่ศิษย์ได้รับมาจากผู้อาวุโสว่าหลินหยุนโปรดรับพวกมันไว้ด้วยและขอท่านปรมาจารย์โปรดเก็บเป็นความลับด้วยขอรับ เจียงหลินเอ๋อคว้าถุงเก็บสมบัติและสำรวจมันด้วยพลังสัมผัสเซียนของนางจากนั้นก็ กระตุกปากของนางหลี่ฉางโซ่กล่าวว่าท่านปรมาจารย์ใช้ชีวิตยากลำบากอยู่นอกสำนักท่านควรดูแลตัวเองด้วยขอรับ เจ้าเจียงหลินเอ๋อทึ่งจนรู้สึกหัวเราะไม่ได้ร้องให้ไม่ออกขึ้นมาทันที ทันใดนั้นนางก็ตระหนักได้ว่ามูลค่ารวมของศิลาวิญญาณวัสดุล้ำค่าและโอสถในคลังเวทจัดเก็บทั้งสองที่นางเพิ่งมอบให้เขาไปยังมีค่าน้อยกว่า3 ใน 10ส่วนของมูลค่าโอสถทิพย์ในถุงเก็บสมบัตินี้ ยิ่งกว่านั้นโอสถวิญญาณช่วยชีวิตมีค่าอย่างยิ่งต่อเซียนเทียนที่เพิ่งทะลวงด่านและมักอยู่ในสถานการณ์ความเป็นความตายบ่อยครั้ง เจียงหลินเอ๋อถุงเก็บสมบัติไว้อย่างไร้ยางอายเจืออึดอัดเช่นกัน ดังนั้นนางจึงยืนขึ้นยกมือขึ้นตบหน้าอกของนางพร้อมกับตบชุดเกราะและกล่าวอย่างหนักแน่นว่าข้าเจียงหลินเอ๋อขอเป็นสหายกับคนอย่างเจ้าอย่างแน่นอน ท่านปรมาจารย์ข้าเป็นศิษย์หลานของท่านขอรับ ทว่าเจียงหลินเอ๋อกล่าวอย่างกันเองว่าโดยส่วนตัวเรามาเป็นสหายกันอย่าทำให้ข้ารู้สึกไร้ประโยชน์มากเกินไปหลี่ฉางโซ่เงียบงันทันใด หากท่านยินดีโปรดชี้แนะท่านอาจารย์ของข้าเมื่ออยู่บนยอดเขาด้วยขอรับ ท่าน ปรมาจารย์ ไม่ต้องห่วงเดิมทีข้าตั้งใจจะอยู่บนยอดเขาเพียง3 วันแต่คราวนี้เพื่อเห็นแก่เจ้าข้าจะอยู่สักเดือนครึ่งก่อนจะกลับหลี่ฉางโซ่อยากถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับมหาตรีสหัสโลกธาตุแต่หลังจากคิดถึงเรื่องนี้แล้ว เขา ก็ยังไม่พูดอะไร การถามมากขึ้นก็จะได้กำง่ายขึ้นเช่นกัน ในไม่ช้าเจียงหลินเอ๋อและหลี่ฉางโซ่ก็พูดคุยกันเสร็จสิ้นจากนั้นพวกเขาจึงทำลายค่ายแกลแพลกปลักปิดประตูไม้ออกและทันใดนั้นผู้คนภายนอกต่างก็กรูเข้ามาพร้อมกัน อารมณ์ของเจียงหลินเอ๋อได้ฟื้นตัวแล้วราวกับนางไม่เคยได้ยินหลี่ฉางโซ่กล่าวถึงสอง เรื่องนี้นางเริ่มชื่นชมความสามารถของหลิงเอ๋อหลังจากบอกว่าชีหยวนไร้ประโยชน์ขณะที่คนอื่นๆก็มองหลี่ฉางโซ่อย่างสงสัยและไม่นานหลังจากนั้นชีหยวนนอจะดึงหลี่ฉางโซ่ออกไปถามถึงเรื่อง ที่เขาพูดคุยกับท่านปรมาจารย์ของเขาหลี่ฉางโซ่คิดหาข้อแก้ตัวเอาไว้นานแล้วเขาเอ่ยเพียงว่าปรมาจารย์ได้สั่งสอนเขาและให้ประโยชน์บางอย่างแก่เขาเพื่อให้เขาได้ดูแลปกป้องยอดเขาหยกน้อยอย่างดีในอนาคตและชีหยวนก็เชื่อเขา เหตุการณ์น่ากลัวบนเขายอดเขาเซียนในวันนี้ดูเหมือนจะทำให้ที่นี่เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความไม่พอใจ ในขณะที่ยอดเขาหยกน้อยกลับครึกครื้นไปด้วยกิจกรรม บัดนี้หลี่ฉางโซ่และหลานหลิงเอ๋ยยืนอยู่ข้างเตาพวกเขามองหน้ากันแล้วยิ้มขณะกำลังยุ่งอยู่กับโหยวฉินเสวียนหย่า อย่างไรก็ตามโหยวฉินเสวียนหย่าแค่ลองทำอาหารโดยไม่กล้ายุ่งเกี่ยวกับงานอื่นหลิงเอ๋อจึงสบโอกาสเอ่ยถามเสียงเบาว่าท่านจัดการเรื่องท่านปรมาจารย์ได้แล้วหรือหลี่ฉางโซ่เม้มปากและตอบกลับว่ายังไม่ปลอดภัยเมื่อปรมาจารย์อยู่ในสำนักเจ้าควรติดตามและรับใช้นาง เจ้ากะหลิงเอ๋อตกลงและทำงานต่อไป และในตอนเย็นก็มีการจัดงานเลี้ยงในกระท่อมมุงจาก นอกจากจิวเซียนทั้งสามแล้วก็ไม่มีแขกคนอื่นมารบกวนพวกเขา หลี่ฉางโซ่เตือนจิวจิวอีกครั้งจิวอูทำท่าทางมั่นใจให้เขา จิวอูกลัวว่าเขาจะพูดอะไรผิดหลังจากดื่มไปจึงไม่ดื่มมากนัก แต่เจียงหลินเอ๋อดื่มมากเกินไปหลังจากดื่มสุราไป3จอกแล้วนางก็เปิดเผยจิตวิญญาณ ที่กล้าหาญออกมาซึ่งหาผู้บำเพ็ญเช่นนี้ได้ยากยิ่ง นางถอดชุดเกราะออกและสวมเสื้อตัวสั้นที่หยาบภายในนั้นมีผ้าพันรัดท่อนบนอย่างแน่นหนาอยู่หลี่ฉางโซ่เหลือบมองอีก 2-3 ครั้งด้วยทัศนคติเชิงวิชาการว่าร่างนั้นดูเหมือนจะ มีส่วนนูนโค้งไม่มากนัก ดังนั้นหลิงเอ๋อจึงให้ความรู้สึกสนิทสนมใกล้ชิดกับปรมาจารย์ของนางมากขึ้น และ ปรมาจารย์ของนางก็ค่อยๆเริ่มสะสมความโกรธไปที่เสี่ยวจิ๋วจิ๋วมากขึ้นแล้วนางบีบบังคับจิ๋วจิ๋วให้เข้าร่วมแข่งขันดื่มสุรา อย่างไรก็ตามจิ๋วจิ๋วเป็นศิษย์คนเล็กสุดของยอดเขาพิชิตสวรรค์นางแหวกว่ายอยู่ในสสุรามาตั้งแต่ยังเด็กและเมื่อฝึกฝนมานับพันปีก็ยังไม่เคยหยุดดื่ม ดังนั้นระดับสุราของนางจึงล้ำเลิศอย่างยิ่ง ไม่นานหลังจากนั้นเจียงหลินเอ๋อก็เมาเล็กน้อยขณะที่จิ๋วจิ๋วตบริมฝีปากของนางแต่ก็ยังไม่รู้สึกใดๆในขณะนั้นฉีหยวนก็เอ่ยถามว่าท่านอาจารย์ท่านเป็นอย่างไรบ้างในช่วงพันปีที่ผ่านมานี้ขอรับ ไม่เลว สีหน้าท่าทีของเจียงหลินเอ๋อดูซับซ้อนเล็กน้อยมันมีทั้งความปิติยินดีและความขมขื่น ส่วน ใหญ่ทำให้นางรู้สึกสะเทือนอารมณ์ เจียงหลินเอ๋อตบไหล่ฉีหยวนและกล่าวอย่างใจเย็นว่าตอนนี้ข้ามีสหายเลวๆมากมายเจ้ามีท่านลุงท่านป้านออกสำนักแต่มั่นใจได้เลยว่าอาจารย์จะไม่ปล่อยให้พวกเขามาเอาเปรียบเจ้าอย่างแน่นอน ฉีหยวนพลันฝืนยิ้มคืน เจียงหลินเอ๋อถอนหายใจและเหยียดยืดหลังของนางออกแล้วกล่าวว่าได้พบเจ้าในวันนี้ก็นับเป็นโชคดีของอาจารย์แล้วเดิมทีข้าไม่มีความหวังที่จะทะลวงผ่านเซียนเทียนแต่เมื่อ 2-3 ปีก่อนข้าได้รับบาดเจ็บสาหัสจนใกล้ตายจู่ๆก็มีแสงสว่างวาบขึ้นในใจข้าและข้าก็ทะลวงผ่านไปได้ ความจริงแล้ววิถีแห่งโชคนับพันปีได้ถูกนำมาใช้ในความก้าวหน้าครั้งนี้ ข้ามีสหายดีที่ทำนายดวงชะตาได้ดี หลังจากนั้นเขาถึงกับทำนายดวงชะตาให้ข้าและบอกว่าข้าจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้มีพระคุณและโชคของข้าก็จะเพิ่มขึ้น ขณะกล่าวเจียงหลินเอ๋อก็มองไปที่หลี่ฉางโซ่และเดาะลิ้นของนางขณะยิ้มออกมา จากนั้นนางก็กล่าวอย่างมีในว่าและบัดนี้ข้าก็เข้าใจบางอย่างแล้ว นักพรตเต่าร่างเตี้ยจิ๋วอูยิ้มและกล่าวว่าแนวคิดเรื่องโชคเข้าใจยากมันค่อนข้างไร้ตัวตน นั่นเป็นเพราะเจ้าไม่รู้ว่าจะมองโชคอย่างไรเสี่ยวอูเจียงหลินเอ๋อตะคอกออกมาอย่างขุ่นเคืองขณะที่จิวอูยังคงยิ้มแย้ม ใบหน้าของเจียงหลินเอ๋อแดงเล็กน้อยขณะเอ่ยขึ้นทันทีว่าอาจารย์ของเจ้าพบคู่บำเพ็ญเต๋าในช่วงพันปีที่ผ่านมาบ้างหรือไม่ ไม่แน่นอนจิวกล่าวตอบท่านอาจารย์เป็นคนมีอารมณ์ลึกซึ้งเขาจะไม่ตกหลุมรักใครง่ายๆและไม่แสดงอารมณ์ จะไม่ตกหลุมรักใครหรือเจียงหลินเอ๋อแค่นเสียงในตอนนั้นเขาเป็นคนที่เปลี่ยนนามเต๋าของเขาเป็นหว่างฉิงผู้สูงส่งไม่เชื่อก็ไปถามเขาสิแต่แล้วพอลองคิดอีกครั้ง เจียงหลินเอ๋อยืนขึ้นสายไปมาอย่างไม่มั่นคงและไปปรากฏตัวขึ้นด้านหลังจิ๋วจิ๋วก่อนจะมองจิ๋วจิ๋ว ข้าเข้าใจตันกะแต่เหตุใดมันถึงฟู่ จิ๋วจิ๋วรู้สึกผิดเล็กน้อยด้วยเหตุผลบางอย่างแล้วความทรงจำเหล่านั้นที่ถูกสุรามึนเมาปกปิด ก็ปรากฏขึ้นมาอย่างเงียบๆเมื่อพันปีที่แล้วดูเหมือนนางจะ จิ๋วจิ๋วตัวสั่นและกำลังจะลุกขึ้นหลบไปทันทีเมื่อเจียงหลินเอ๋อหยุดนางไว้จนนางไม่อาจเคลื่อนไหวได้ อาจารย์ป้าเจียงอย่าทำอะไรไม่ยั้งคิดเช่นนี้บัดนี้ข้าอายุมากกว่าพันปีแล้ว อายุเกินพันปีแล้ววิเศษนักหรืออาจารย์ของเจ้าและข้าเข้าสำนักมาพร้อมๆกันนะนางหนูสารเลวขอข้าตรวจดูก่อนเจ้าต้องซ่อนบาปน่าละอายของเจ้าเอาไว้ อาช้างโซ่ดูแลปรมาจารย์ของเจ้าสิ ฮิฮิข้าใหญ่สุดแล้วหากอาจารย์ของเจ้าไม่มาข้าจะต้องกลัวอะไร ที่ด้านข้างบัดนั้นหลิงเอ๋อหลี่ฉางโซ่และโหยวฉินเสวียนหาก็ตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่างดูเหมือนว่าพวกเขาจะได้พบกับที่มาของพฤติกรรมดื้อรั้นเป็นครั้งคราวของอาจารย์อาน้อยจิ๋วๆแล้ว อย่างไรก็ตามแม้จะกำลังสนุกสนานแต่หลี่ฉางโซ่ก็ยังคงเฝ้าติดตามยอดเขาเซียนหลินเมื่อพิจารณาจากปฏิกิริยาของอีกฝ่ายแล้วก็ยังมีปัญหาที่ต้องจัดการในภายหลัง